สกรพังงาวาไรตี้ เต็มไปด้วยความหาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจโดดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ถ้าเธอเหงาถ้าเธอเศร้ามาเลยไหม ที่นี่มีเพื่อนที่นี่ไม่ห่างกัน มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมเสียงหัวเราะ เติมความสุขในใจเราเสมอไป รวมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเวลาใดที่นี่คือที่ที่เราร่วมทางกัน
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่มาโชว์นะครับก็ได้อยู่กับผู้ทรงคุณวุฒินะครับของกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับในการผลิตสื่อโทรทัศน์ดีๆให้พวกเราได้ชมมาหลายปีที่ผ่านมา และก็หลายชุดที่ผ่านมานะครับ ทีมงานนี้อยู่เบื้องหลังนะครับ ไม่ว่าเป็นด้านซ้ายด้านขวาผมเป็นทีมงานของสกรวาไรตี้แต่วันนี้นะครับมาอยู่กับทีมงานสกรพังงาวาไรตี้นะครับดังนั้นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเยี่ยมรายการแล้วก็มาเป็นแขกพิเศษในรายการของเราในช่วงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับวันนี้นะครับโอเคครับบ๊ายบายสกร วาไรตี้ เย
สกรพัง้งาวาไรตี้ เต็มไปด้วยความหาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจโดดแล่นไปทุกที่
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเดียก็มีแขกผู้มีเกียรติหนึ่งท่านนะคะที่รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเดียยืนอยู่กับพี่ต่ายนั่นเองค่ะขอ
ที่นี่คือพื้นที่ของเรา
ครับ
อนุญาตเรียกพี่ต่ายแล้วกันนะคะ
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ พี่ต่ายจากเรียนนอกรั้วนั่นเองค่ะซึ่งถ้าหากว่ามีใครติดตามรายการเรียนนอกรั้วนะคะก็จะคุ้นเคยกับพี่ตาพี่ต่ายอยู่แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่ต่ายหน่อยแล้วกันจากที่พี่ต่ายได้สัมภาษณ์ท่านอื่นวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
<laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชมที่เราจะมาสัมภาษณ์ทางพิธีกรมืออาชีพนะคะก็ขออนุญาตนะคะพี่ต่ายจากการที่พี่ต่ายจัดรายการเรียนนอกรั้วค่ะรู้สึกว่าเป็นรายการที่
อืมอืม ครับ
มีวิชาการมีสาระนะคะซึ่งถือว่าเป็นการตรงรายการเลยคือเรียนนอกรั้วนะคะแล้วก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเช่นกันนะคะทีนี้อยากสอบถามว่าเหมือนทางทีมงานวาไรตี้ของเราอะค่ะเราถือว่าเรายอมรับว่าเรายังเป็นน้องใหม่อยู่ก็เลยอยากที่จะให้พี่ต่ายมาช่วยแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะว่าในการที่จะออกรายการหรือออกกองแต่ละครั้งอะค่ะมีกระบวนการวางแผนการทำงานอย่างไรบ้างรวมไปจนถึงในเรื่องของการตัดต่อ
อื ม ครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณจริงๆแล้วต้องต้องกราบขอบคุณเนาะน้องเดียเนาะแล้วก็ทีมงานสกรพังงาที่เห็นความสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ใช้พังงาวาไรตี้เป็นสื่อ
ค่ะ
กลางคล้ายๆกับเรียนนอกรั้วแต่บังเอิญเนื่องจากว่าเราเองนั้นเราอยู่ในส่วนกลางเนาะเราจะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เป็น professional นิดนึงแต่จริงๆในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีความแตกต่างกันทักษะความสามารถในการใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะมือถืออะไรก็ดีอะไรก็ดีก็ทุกท่านสามารถที่จะมีช่องของตัวเองได้อย่างที่นี่เองพี่ก็ติดตามอยู่แต่สิ่งสำคัญก็คือ
ค่ะ ค่ะ อาขอบคุณค่ะ
การคิดมากกว่าพี่มองว่าการคิดการวางพล็อตเรื่องว่าเราจะดำเนินการถ่ายทอดเรื่องนี้ เราจะได้อะไรผู้ชมจะได้อะไร
ค่ะ
เราจะต้องสร้างจินตนาการของเราอย่างเรื่องราวแนวนี้ พี่เองก็มีความรู้สึกว่าพี่สร้างจินตนาการว่า ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นไปตาม concept ที่ท่านผอ.พูดมันจะมีความสุขเหลือเกิน
อ
นะครับพือเอาความสุขเป็นที่ตั้งปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดจากหัวใจออกมา
ม ค่ะ
อย่างจะคุยกับคุณครูเราคุณครูภูมิปัญญาทุกท่านมีฝีมือท่านทำเองมากับมือเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุยกันก็คือต้องเป็นเรื่องที่ท่านเข้าใจจริง
อืม
สิ่งสำคัญของการสัมภาษณ์ก็คือเรื่องราวของการพูดคุยแล้วเขาเกิดความรู้สึกออกมาเขาจำคำพูดไม่ได้หรอกแต่คำพูดที่ออกมานั้นมันล้วนแล้วสื่อความหมายได้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แต่ต้องทำในสิ่งที่เขาถนัดเข้าใจแล้วเราก็ไปเอาความรู้ออกมาด้วยการสัมภาษณ์ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งแต่ว่ากระบวนการถ่ายทำผมเชื่อมากว่าทีมงานที่นี่มีการพัฒนาอยู่แล้วเรามีอุปกรณ์มีมีกล้องเนาะมีมือถือแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้มันช่วยทำให้รู้สึกว่ามันไลฟ์ขึ้นมีความสุขขึ้นอุปกรณ์ต่างๆช่วยเราได้มากระบบเสียงจริงๆแล้วไม่ซีเรียสมากสำหรับเรื่องราวของของการที่จะ
อืมค่ะ ค่ะ
จำเป็นจะต้องเสียงเนี้ยบเสียงไม่เนี้ยบอะไรต่างๆแต่มันอยู่ที่การคิดมากกว่า
ค่ะ
บางครั้งการเล่าเรื่องไม่ต้องจะเป็นเสียงเสมอไปก็ได้
อืม <chuckles>
เห็นอารมณ์ความคิดเห็นความรู้สึกรอยยิ้มต่างๆแล้วก็น้องเดียมาสรุปให้ฟังมันก็ตอบโจทย์ได้แล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่เราน่าจะนำมาปรับใช้ได้
อา
ครับครับ
ขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะคะทีนี้ขออีกหนึ่งคำถามนะคะพี่ต่าย
ครับ ครับผม ครับ
อยากทราบว่าพี่ต่ายรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้มาจัดรายการเรียนนอกรั้วในพื้นที่ของจังหวัดพังงาค่ะ
ต้องบอกว่ากระบวนการคิดตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงคุณครูแล้วก็ทีมงานต่างๆนั้น ถูกหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกัน มีภาพมีเป้าประสงค์เหมือนกันถ้าผู้บริหารและผู้ปฏิบัติได้มองเป็นภาพเดียวกันแล้ว ไอเดียต่างๆมันจะผุดออกมาจากความรู้สึกเอง
อืม
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือประชาชนได้อะไร
ค่ะ
นักศึกษาได้อะไรนักศึกษาได้ความประทับใจความรักในความเป็นพังงาความรักในถิ่นฐานของตัวเองการที่ต่อยอดให้เกิดอาชีพพอเขาคิดได้งั้นเขามีความสุขที่อยากจะร่วมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ concept เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเวลา เราออกพื้นที่ท่านผู้อำนวยการเวลาไปบอกใครที่ไหนมันเกิดความร่วมไม้ร่วมมือโดยไม่ต้องไปสั่งให้ทำโดยไม่ต้องไปบอกว่า
ค่ะ
อยากจะทำไหมไม่ทำไหมเขาจะโดดโดดโดดเข้ามาอบอุ้มเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือถ้าผู้บริหารหรือว่าคุณครูเรามีแนวคิดเดียวกันมีภาพเดียวกันงานทุกอย่างง่ายมากมีความสุขด้วยครับผมครับ
ค่ะ ก็ถือว่ามีความสุขในการได้ลงพื้นที่ถ่ายทำรายการเรียนนอกรั้วในวันนี้นะคะก็ก็รู้สึกดีเช่นกันนะคะที่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นะคะทางพิธีกรมืออาชีพนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
<laughs> ของรายการเรียนนอกรั้วนะคะก็ขอขอบคุณพี่ต่ายมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณน้องเดียด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะคุณผู้ชมที่เป็นตัวแทนอย่างเช่นพี่ต่ายเหมือนกันนะคะอีกคนนึงค่ะที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าน้องปิงปองจะสัมภาษณ์ใครซึ่งคนนี้ถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเลยนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ทางรายการสกรวาไรตี้เรานะคะนำมาเป็นตัวอย่างจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปดูจากน้องปิงปองกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เดียนะคะที่ได้ส่งไม้ต่อมาให้หนูนะคะตอนนี้ตอนนี้นะคะหนูได้อยู่กับไอดอลของหนูก็คือที่เป็นตัวอย่างให้กับรายการของสกรพังงาวาไรตี้ของเราเองก็คือพี่ฝนทองของเรานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนะคะพี่ฝนว่าว่าจะมาสัมภาษณ์พี่ฝนสักหน่อยก็คือสิ่งที่อยากรู้เลยอะค่ะก็คือว่าในการถ่ายทำรายการของพี่ฝนที่ทั้งทำรายการเอ่อวาไรตี้ก็แล้วรายการเรียนนอกรั้วก็แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ความยากง่ายหรือว่าอุปสรรคในการจัดทำรายการหรือแม้แม้กระทั่งการวางแผนการทำงานของพี่ฝนนะคะเป็นมายังไงบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนางงามไหม <laughs> นางงามมากเลยนะคะ
ทำงานดีกว่าค่ะ
คือในเรื่องของการทำงานในฐานะของคนเบื้องหลังนะคะ
ค่ะ
ต้องต้องบอกน้องปิงปองว่าพี่เนี่ยทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นจะเห็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การทำเบื้องหน้าเราอาจจะมองว่าในเรื่องของการนำเสนอต่างๆเป็นเรื่องยาก แต่เบื้องหลังเป็นเรื่องที่จุกจิกแล้วก็ยากกว่านั้นอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเอาเรื่องของรายการสกรวาไรตี้ก่อน
ค่ะ
เรื่องของการประสานงานสำคัญมากนะคะ เรื่องของการประสานงานการวางแผนว่าเรามีสี่ช่วงนะคะ
ค่ะ
มีเล่าข่าวเราจะเอาข่าวอะไรมาเล่านะคะ
ค่ะ
เรื่องของสกรอวดดีเราจะเอาเรื่องอะไรมาอวดดี โชว์พราวเราควรจะนำเรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสที่ทางสกรกำลังทำงานอยู่
อือฮึ
เอามาโชว์นะคะ แล้วก็พื้นที่ present เนี่ยเป็นโอ้เป็นสิ่งที่หายากมากๆเพราะว่าพื้นที่บางทีเนี่ยงานเขารุมงานเขาเยอะนะคะ
หายาก ใช่ค่ะ
เราเข้าใจก็อาจจะไม่ค่อยได้ส่งมามีส่วนร่วมเท่าไหร่ตรงเนี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมาเชื่อมในส่วนของการตัดต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลไปถึงเรื่องของการตัดต่อด้วยนะก่อนที่จะมาออกอากาศ แล้วก็ผู้ดำเนินรายการร่วมนะคะ ที่สำคัญ
ค่ะ
ผู้ดำเนินรายการร่วมเนี่ยเราอยากให้คนที่อยู่ในสังกัดของเราเองกรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยได้มีส่วนร่วมในรายการ
ค่ะ
ก็จะเชิญเข้ามา
ดีเลยค่ะ
นะคะในการที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมจะเห็นว่าช่วงเล่าข่าวเราจะมีการเปลี่ยนหน้าผู้ดำเนินรายการ
เปลี่ยนหน้าผู้ดำเนินรายการไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ หวังว่าปิงปองคงจะไปร่วมกับเราในวันหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสจะยินดีมากเลยค่ะ
อ่านะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของรายการเรียนนอกรั้วอย่างวันนี้มาที่พังงาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถ่ายทำรายการเรียนนอกรั้วแต่เนื่องจากว่าทีมงานที่พังงาเนี่ยต้องบอกว่า เตรียมซอสหรือว่าข้อมูลไว้ให้เราพอสมควรนะคะ
ค่ะ
เตรียมไว้ให้อย่างดีก็จะมี footage แล้วก็มีเรื่องของภาพเบื้องหลังอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำให้งานของเราง่ายขึ้นนะคะ
อืม
งานที่เ, เวลาเราถ่ายทำรายการเราจะเห็นว่า เรียนนอกรั้วเราใช้วิธีสัมภาษณ์แบบ vox pop นะคะ vox pop คือว่ามี
ค่ะ
คนสัมภาษณ์อยู่หลังกล้อง อ่าแล้วก็มีคนให้สัมภาษณ์อยู่หน้ากล้องอันนั้นคือการการสัมภาษณ์แบบ
อ๋อ อยู่หน้ากล้อง
vox pop แล้วก็เวลา ใช้งานเนี่ยก็คือเอาไปตัดต่อนะคะใช้เฉพาะ
อือฮึ
wording ของคนที่เราสัมภาษณ์ที่มันเกี่ยวข้องคือมันต้องร้อยเรียงอันนี้เป็นขั้นตอนของการตัดต่อที่ค่อนข้างละเอียดนะคะว่าสมมุติว่าคนหนึ่งพูด
ค่ะ ค่ะ
แสงสวยต้องยอมทนร้อน
มาห้านาทีเนี่ย บางทีใช้ได้แค่หนึ่งนาทีก็มี
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปไปดูอีกข้างหน้า
เราต้องไปเกลาอีกทีหนึ่งตอนตัดต่อถูกไหมคะ
นะคะ ใช่ ถูกพอตัดต่อออกมาแล้วเนี่ยคนที่หนึ่งถึงคนที่ห้าหรือว่าคนที่เจ็ดอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันจะต้องร้อยเรียงกันมาสมมุติคนที่หนึ่งพูดส่วนใหญ่แล้วเราจะติดคนที่ทำในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยนะคะคนที่อยู่ในพื้นที่จะติดยึดกับสิ่งที่ นโยบายท่านอธิบดีให้นโยบายมาอย่างนี้นะคะผ
อ๋อ ค่ะ
อ.จังหวัดให้นโยบายมาอย่างนี้พอพูดอันนี้ไปกินเวลาไปหนึ่งนาที
ค่ะ
กว่าจะเข้าเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปตัดตรงนี้ออกนะคะแต่ถามว่าคนที่สัมภาษณ์โดยเฉพาะพี่ต่ายเนี่ยเก่งมากในเรื่องของการสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถที่จะดึงองค์ความรู้แล้วก็ดึง
อืม
สิ่งต่างๆกระบวนการคิดที่สำคัญของของแต่ละเรื่องเนี่ยออกมาอย่างแบบเขาเรียกว่าแยบคายว่างั้นดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
ก็คือสามารถนำมาร้อยเรียงให้เป็นเรื่องราวเดียวกันได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ ค่ะและโดยเฉพาะตัวพี่ฝนเองเนี่ยนะคะเวลาเดินทางเนี่ยจะเป็น Snow White ขอเป็น Snow Black แล้วกันเนาะ
ไอ้ย
อ่าแล้วก็จะมีคนแคระทั้งเจ็ดนั่นก็คือทีมงานพี่เนี่ยจะเป็นผู้ชายล้วนมีพี่เป็นผู้หญิงสาวสวยอยู่คนเดียว
ค่ะ
<laughs> สวย
ค่ะ
สวยแต่ไม่สาว
อายา
<laughs> อ่า ก็มีผู้หญิงอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะไปไหนแล้วก็แบบมีผู้ชายเจ็ดคนเราก็ต้องเหมือนเป็นแม่บ้านด้วยเนาะ
ค่ะ
ช่วยดูแลประสานงานแล้วก็เรื่องของที่พักเรื่องของข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ที่
พี่ฝนหมดเลย
ตัวเราเองว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์ของรายการนี้
ค่ะ อ่า
รวมทุกอย่าง general ค่ะ
ค่ะ
ความยากของมันก็คือเรื่องของ เอ่อจริงๆแล้วความยากในเรื่องของการประสานงานเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ค่ะ
ความยากของมันมันจะไปอยู่อีกหลายขั้นตอนที่ที่ที่หลังจากนี้ก็คือเรื่องของการตัดต่อเรียบเรียงเนื้อหานั่นเอง
ก็คือส่วนใหญ่จะไปอยู่ในช่วงของการตัดต่อนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ ก็เดินทางด้วยนะ เดินทางเหน็ดเหนื่อยอะ
เพราะว่าในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกที่
ใช่ใช่มัน
ค่ะ
บางคนบอกว่าเฮ้ยดีเนาะได้ไปริมทะเลได้ไปเที่ยว
ค่ะ
ขอโทษนะคะเท้าไม่ได้เหยียบทะเลค่ะได้ถ่ายรูปมาโชว์แบบสวยๆแค่รูปสองรูปเท่านั้นแหละค่ะ
ถ่าย insert ผลิตภัณฑ์เก็บ
ค่ะ
ใครอยากเห็นว่าเออคนที่มาทำรายการโทรทัศน์แล้วสบายว่ะได้ไปเที่ยวอยากให้มาด้วยจริงๆเลยแล้วจะได้รู้ว่ามันสบายจริงไหม
<laughs> ใช่
อืม
คือจากประสบการณ์ที่หนูได้แบบว่าได้ลงพื้นที่บ้างอะไรบ้างก็เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆค่ะใช่ก็คือเหมือน
ค่ะ ใช่ไหม ไม่ไม่ได้ไม่ได้สบายอย่าง
ไม่ได้เชิงว่าได้เที่ยวเลยค่ะก็คือทำงานล้วนๆเลย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็เข้าใจคนทำสื่อ
ค่ะ ใช่ โอเควันนี้ก็คือได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่ฝนนะคะผู้ที่เป็นไอดอลของเรานั่นเองค่ะก็ขอขอบคุณพี่ฝนตรงนี้เลยว่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เอ่อมีทั้งรายการดีๆแล้วก็การทำงานดีๆมาเป็นแนวทางให้กับเรานะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
สกรพังงาวาไรตี้ แต่งไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจให้โรดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ถ้าเธอเหงาถ้าเธอเศร้ามาเลยไหม ที่นี่มีเพื่อนที่นี่ไม่ห่างกัน มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมเสียงหัวเราะ เติมความสุขในใจเราเสมอไป รวมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเวลาใดที่นี่คือที่ที่เราร่วมทางกัน